เราไม่อยากเน้น ในเรื่องของรูปแบบการเล่นมากนักเพราะว่าเราต้องเจอกับทีมใหญ่เราก็เลยให้เด็กเล่นสบายๆก่อนนะครับวันนี้ นะครับทีนี้เจอฟิลิปปินส์เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรูปแบบการเล่นมากขึ้นครับตรงนี้ครับ กับจีนก็คงจะต้อง เน้นรายละเอียดมากขึ้นครับทั้งการเสิร์ฟทั้งการรุก ให้หลากหลายนะครับเพราะว่าเขาก็ ค่อนข้างที่จะสูงครับเพื่อจะหนีบล็อกเขา นะครับ